โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้มาพบกับพี่อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมา ให้ทุกคนดู จี พี เอส กันนะครับที่เราได้ไล่กันมานะครับก็ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ รถเราก็ได้จัดทรงใหม่นั่นเองนะครับผมแน่อยากดูแล้วใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู จี พี เอส กันด้วยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็มาถึง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับผมว่า ความแตกต่างมันเป็นยังไง จี พี เอส เพิ่มขึ้นไหมแล้วก็ วินาทีที่เราจับพันเมตรกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าเอ๊ะทำไมวิ่ง จี พี เอส เยอะแล้วทำไมสู้ จี พี เอส น้อยๆไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ถ้าใครรู้ก็โปรดคอมเมนต์กันมาด้วยเดี๋ยวก็จะบอกเป็นบางส่วนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรถกันนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปคลิปนี้นะพี่ก็มีเกมอะไรดีๆมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ นั่นเองบอกเลยว่าโบนัสโบนัสตอนนี้ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเขาเป็น bug อะไรหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าโบนัสแตกรัวๆมากๆและที่สำคัญนะฮะเขามีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยและอย่างหนึ่งไม่พอนะฮะเขาฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวดเร็วทันใจแน่นอนรับประกันเลยนะครับผมถ้าใครอยากหารายได้เสริมนะครับผมไป add กันในไลน์นะครับ แอท ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ แล้วไปเจอในเกมครับผมโอเคครับผมนี่เป็นยังไงครับผมทุกคนนี่นะครับก็ ไอเบาะเนี่ยเพิ่งทำเมื่อคืนนะครับแล้วก็ขาตั้งคู่เพิ่งเอาออกเมื่อคืน นะครับ แต่ที่จะให้ดู จี พี เอส อ่ะคือดูตอนตอน จี พี เอส ที่ว่ายังใส่เบาะแดงอยู่นะครับเห็นไหมเบาะแดงอยู่แล้วก็ใส่ขาตั้งคู่อยู่นะครับแต่ตอนนี้เราจัดทรงให้มันแบบ เฟี้ยวฟ้าวขึ้นมากว่าเดิมนะครับก็จะมีนะครับนี่อันนี้ก็เจาะเองนะมันเป็นเบาะที่ว่าพี่ซื้อมานะครับเห็นไหม นะครับมันเป็นเบาะที่พี่ซื้อมาเนี่ยที่ว่าสั่งมาสองอันน่ะ นะครับแต่อันนี้เจาะเองแล้วก็ เจาะรูน็อตเองเห็นไหม เราเอาไอ้ตัวบานพับออกนะครับผมแล้วเราต้องตัดไอ้ตัวเหล็กนี้ด้วยตัดเหล็กสองตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ตรงกันนะครับผมมันไม่ตรงกัน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะสั้นกว่าแล้วไอ้ตัวล็อกข้างหลังมันจะไม่ตรงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้น้อยเบาะหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้รัดไอ้ตัวนี้ขึ้นท้ายท้ายตูดเป็ดของเรานะครับรัดให้มันขึ้นเห็นหนวดกุ้งนี้ไหมสีดำ เห็นไหมรัดขึ้นนะครับที่แรกมันจะหย่อนลงมาอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็รัดขึ้นให้ตูดมันรับกับเบาะนะครับเบาะที่แรกมันก็สูงนะครับแต่คือพี่เจาะเหล็กไอ้ข้างหลังนี่อีก อ่ะมันจะย้อนแสงหน่อยนะฮะเนี่ยเจาะเหล็กแล้วก็เอาหนวดกุ้งรัดเพื่อที่ว่าเวลาเวลานั่งนะครับผมไม่ให้มันดิ้นนะครับเห็นไหมแน่นแน่นปึ๊กเลยนะครับเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยของคนขี่ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราหมอบตูดเราก็อยู่ประมาณนี้กันใช่ไหมแล้วแบบไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีตัวรองนะครับผมแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันสูงนะครับคือข้างหลังมันจะดิ้นเลยมันจะดิ้นอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราแบบกำลังจะหมอบอะไรอย่างเงี้ยก็ตูดอยู่ตรงนี้แล้วก็ถอยมาหมอบอย่างเงี้ยมันชอบแบบตึกๆอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคือมันไม่นิ่งนะครับผมก็เลยรัดให้มันนิ่งเห็นไหมตอนนี้นิ่งแล้วนิ่งหมดนะครับแล้วก็ถามว่าปั๊มติ๊กโดนไหมนะครับต้องบอกก่อนว่าพี่โมโมเองคืออ่าเอายางเอายางเบาะเก่ามาใส่นะครับเห็นไหมจะมีค้ำสามอันนู่นหนึ่งแล้วก็ตรงกลางหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับแน่นปึ๊กพี่ก็นั่งได้นะครับนั่งขับได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็เจาะเอง <laughs> มันอาจไม่สวยนะแต่คือเราทำแบบแนวบ้านๆนะเอาตามเอาตามความสะดวกสบายของเรานะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขาตั้งคู่เอาออกแล้วนะครับเห็นไหม นี่เอาออกไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้สภาพ ก็ถือว่าวิ่งได้ละก็ต้องรองบดุมหลังย่อเนาะ นะครับจะได้เบาขึ้นกว่านี้ถังปีเนียมอีกจะได้เบาขึ้นกว่านี้นะครับนอกนั้นก็ แผงคออีกเนาะไม่แน่แผงคอแผงคอนี่อาจจะสไลด์เพราะว่าตอนนี้หน้าหน้ามันโย่งอยู่นะฮะ หน้ามันเหมือนคอยีราฟครับทุกคน เห็นไหม เหมือนคอยีราฟเลยนะอันนี้ยังไม่รวมคนนั่งนะถ้าพี่นั่งเข้าไปนะหน้ามันจะโด่งกว่านี้นิดนึงนะครับผม ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าโช้คหน้าเราโหลดสุดแล้วนะตอนเนี้ย คือมันเหลือเหลือช่วงยุบช่วงยุบ ศูนย์จุดห้าใช่ไหมพอแค่นั่งนะครับแค่นั่งมันก็ติดติดไอ้กระบอกโช้คแล้วนะครับผมแผงคอนะฮะติดกระบอกโช้คเลยนะครับ ก็ต้องอาจจะต้องสไลด์แผงคอหรือว่าจัดแผงคอปีเนียมไม่แน่ใจถ้าขอแผงคอปีเนียมมันต้องแบบ เอาไปขับถนนแบบเรียบๆเนาะไม่ต้องแบบมีขรุขระเนาะอย่างเส้นในขนอมมันขรุขระนะครับ ตกหลุมบ้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้ขอบด้านหลังก็ดุ้งไปนิดนึงแล้วนะครับเพราะว่ามัน <laughs> เหมือนว่าเราไม่รู้จังหวะที่แบบว่าตกหลุมอ่ะแล้วแบบเราเผลออ่ะเข้าใจไหม มันไม่ได้ตั้งใจนะครับมันก็เลยเป็นแบบนั้นโอเคก็เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนที่ว่า Gps จับมา ตั้งแต่ต้นเดือนด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูเปิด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 คิวตาก่อนนะครับผมใจเย็นๆรอสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะมาดู history นะครับนี่เห็นไหม history นะครับแล้วก็ drag race นะครับ อ่า นี่เห็นไหม ไอ้พวกสีแดงๆเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกที่เป็นวันที่สีแดงๆเนี่ยคือ ที่พี่ไปวิ่งมากันนะครับผมที่ไปวิ่งกันมานะครับก็มันมีแบบทดลองแคมนั่นทดทดลองแคมนี่ทดลองแคมทอดเตอร์บ้างนะครับหรือว่าย่นโซ่หรือว่า แบบไม่ต้องย่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูวันที่เก้านะครับให้ดูวันที่เก้า กับวันที่ ยี่สิบห้านะครับผมเพราะว่าตัวเลขสอง สอง สองวันเนี้ยคือมันแบบ วินาทีมันมันสวยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู ปึ๊บก็จะมีแลบที่หนึ่งวันรันที่หนึ่งอ่ะเราวิ่งไปเห็นไหม เราก็กดเข้าไปปึ๊บเห็นไหม นี่ อันนี้คือวันที่เราลงคลิปไปที่ว่าวิ่งได้ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ใช่ไหม จุดสี่ จี พี เอส นะอ่าจำไว้นะแล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดสี่เก้าสอง วินาที นะครับจำกันไว้นะครับผม แล้วเรามาดู ปึ๊บเรามาดูของวันที่ยี่สิบห้าไม่แน่ใจว่าวันที่ยี่สิบห้าหรือเปล่าน่าจะวันที่ยี่สิบห้า อ่ะอันนี้แหละครับทุกคนวันที่ยี่สิบห้าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันปึ๊บ นี่ครับผมเห็นไหม อันนี้ จี พี เอส ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่ะทำไมถึงเรียกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพราะว่ามัน หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเก้า แล้วมันเหลืออีกนิดเดียวนะครับผมแล้วถนนที่ว่าเราไปวิ่งมันแบบ มันขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนิดนึงนะครับมัน มันคือมันไม่เรียบนะครับผม นะครับเอาตรงๆมันเป็นขรุขระด้วยนะครับก็ได้มา สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด เก้า นะครับทั้งทั้งที่ จี พี เอส อันนี้เยอะกว่าประมาณ สามจี แต่วินาทีน้อยกว่าอ่าเริ่มเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหม นะครับ อันนี้วิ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 มันเยอะกว่าอันนั้นวิน้อยกว่าแสดงว่าอันนู้นวิ่งดีกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จี วิ่งดีกว่าอ่า นั่นแหละก็คือเอ่อเหตุผลที่บางคน จี พี เอส น้อยแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยกลัว จี พี เอส เยอะ นะครับเพราะอะไรเพราะเขาวิ่งกันด้วยวินาทีนะครับ เห็นไหม จี พี เอส เยอะแต่ วิเยอะกว่า จี พี เอส น้อยๆนะครับนั่นแหละคือเดี๋ยวต้องเราไปวิ่งอีกรันหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้เราวิ่งรันเดียวนะครับมันอาจจะลงมาก็ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องลองวิ่งอีกรันหนึ่งแต่คืออันนี้ก็พอรู้แล้วว่า ถ้า จี พี เอส เยอะแบบนี้น่ะ แล้ววิน้อยน่ะมันน่าจะขึ้นช้าหรือเปล่านะครับมันน่าจะขึ้นช้าหรือเปล่านะครับผม โอ้ย โอเค ก็ตอนนี้เราวิ่งมาถึงถามว่า G เราวิ่งมาถึงตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวต้องลองวิ่งอีกรันหนึ่งที่ว่าถนนแบบตรงๆเรียบๆหน่อย น่าจะแถวสีชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราวิ่งแถวในขนอมนะครับ ที่ว่ามันคือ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 อย่างเงี้ยมันแบบ มันไม่นิ่งนะครับผม เดี๋ยวต้องลองไปวิ่งแบบที่นิ่งๆดู ตอนนี้สเตอร์ ยี่สิบสี่อ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนที่ว่าได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยสเตอร์สิบสี่ ยี่สิบห้านะ แล้วเรามาลงสเตอร์สิบสี่ ยี่สิบสี่ แต่ Gps มันเพิ่ม แต่วิมันก็ มัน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 ไม่น้อยอ่ะ เข้าใจไหม นั่นแหละ คือมันเกือบจะตัดแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะว่าอ่า อ่าสิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยมันตัดที่เท่าไหร่ เพราะว่าเรามีรันหนึ่งครับผม รันหนึ่งที่ว่า ทำไมสิบสี่ ยี่สิบสี่เราไม่ตัด เราอยากรู้ว่ามันจะตัดเท่าไหร่ พวกพี่ก็เลยไปวัดวิ่งลงเนินนะครับ วิ่งลงเนินเลยแบบตั้งใจเลยว่า เฮ้ย เราอยากรู้ว่าสเตอร์สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ย ตัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เมื่อกี้นะ เดี๋ยวจะให้มาดู อ่า อันนี้ไม่ได้ลงเนินนะครับ อันนี้คือเส้นตรง แต่คือมันถนนมันขรุขระในขนอมนี่แหละนะครับ แต่ไอ้ที่จะให้ดูที่ว่าวิ่งลงเนินว่ามันตัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราจะไม่นับนะ เพราะว่ามันแบบ เรา วิ่งลงเนินนะครับ เราไม่นับว่า Gps มันได้เท่านี้นะ อ่า วิ่งลงเนิน เห็นไหม อันนี้คือรถตัดนะครับ รถมันจะตัดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สเตอร์สิบสี่ ยี่สิบสี่ เห็นไหม สามสิบเอ็ดจุดสี่ เห็นไหม เท่ากับวันที่เก้าเลยนะ เกือบเท่าวันที่เก้าเลยนะ อ่า เดี๋ยวให้ย้อนให้ดูวันที่เก้า อัน อัน จำไว้นะเมื่อกี้ อ่า อันนี้ก็จุดสี่เหมือนกัน สามสิบเอ็ดจุดสี่ ทั้งทั้งที่ Gps อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เห็นไหม ขนาด อ่า อันเมื่อกี้วิ่งลงเนินแล้วนะครับผม เมื่อกี้อัน เมื่อกี้วิ่งลงเนินแล้วฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าน่ะ เห็นไหม อันนี้ไม่ลงเนินนะครับ อันนี้เส้นสีชน คือเรียบๆเลย คือลมไม่มีด้วยนะครับผม เป็นไง เนี่ยความแตกต่างนะครับ แต่ละรันมันไม่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยรถมันตัดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ก็ เดี๋ยวต้อง มาจัดการเรื่องนี่แหละ ก็คือเปลี่ยนเบาะ เพราะว่ามันก็น้ำหนักเบาขึ้นนะครับ เพราะว่าเบาะนั้นหนักกว่า แล้วก็ขาตั้งคู่ลองเอาออกดู เดี๋ยวถ้าจะจับ Gps ต้องเอาขาตั้ง เอ่อ พักเท้าเอาออกนะครับ มันอาจจะตัด แต่เราไม่รู้ว่ามันจะตัดหรือเปล่า <laughs> มันอาจจะตัด แต่ความหวังเราอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับผม ตอนนี้เราได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ มัน แต่วิมันยังไม่สวยต้องต้องยอมรับว่าวิมันยังไม่สวยเดี๋ยว ต้องลองหาดูให้มันขึ้นตอบเร็วตัดภายใน หนึ่งพัน เมตรนะครับแต่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ เรายังไม่ตัดแต่มันเกือบตัดนะครับเพราะว่าเราไปวิ่งลงเนินดูละ มันห่างกันแค่ จี พี เอส เดียวนะครับมันห่างกันแค่ จี พี เอส เดียวขอแค่ จี พี เอส เดียวก็จะตัดแล้ว นะครับในถนนแบบตรงๆนะการไล่รถมันมีหลายแบบนะครับผม มีการแบบวิ่งตามลมอะไรอย่างนี้แล้วหรือหรือวิ่งสวนลมหรือว่าถนนเนินมั่งถนนแบบลงเนินมั่งนะครับผมแต่เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองครับผมว่าเราต้องวิ่งตาม ถนนแบบเรียบๆนะครับเพราะว่าเวลาเราไปวิ่ง วิ่งเล่นกับพวกน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เจอถนนแบบเรียบๆไม่มีลงเนินไม่มีวิ่งตามลมหรอกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะวิเรายัง ไม่ลงมาเอาง่ายๆวิเรายังไม่ลงมานะครับแต่ ถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจเพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วอะ ในความคิดผมมันแบบ เฮ้ยกูมาได้ไงวะอะไรประมาณนี้นะครับผมเหลืออีกนิดเดียวนะครับผมก็รอแค่จับอีกสองรันว่ามันจะได้เท่าไหร่เดี๋ยว ทุกคนก็ได้เห็นเองว่ามันจะวิ่งอัตราเร่งมันเป็นยังไงนะครับ นั่นแหละคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากให้วิเคราะห์กันนะครับไม่ใช่ว่ารถพี่จะแรงนะครับไม่แรงก่อนที่มันจะวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าอย่างนี้ก็ ก็หลายคืนอยู่นะ ก็หลายคืนอยู่นะ ลองนั่นลองนี่ลองนั่นแล้วก็โทรปรึกษา คนที่แบบว่า เอ่อเขาไล่รถ เป็นประจำบ้างนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาหาเองนะครับมาปรับปรุงเองว่ารถเรามันยังไงยังไงนะครับแล้วก็ระบบไฟระบบไอ้พวกเรือนลิ้นเร่งอย่างเงี้ยคือมันแบบมันปวดหัวเอาตรงมันปวดหัวพวกกับเรือนลิ้นเร่งอะไรพวกเนี้ยต้อง ให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะไว้ติดตามชมกันต่อไปนะครับก็ ภาวนาขอให้มันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นไปถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถ้าเราวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นแล้วเนี่ย ก็อะไรพรีเมียม ดุมย่อมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับผมนั่นแหละเราก็อาจจะลงสเตอร์ได้อีกนะครับโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกพี่ด้วยนะในการไล่รถนะครับผมนี่ โอ้ย เมื่อคืนก็ทำยันตีห้าเลยนะแค่ทำเบาะอะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วก็ไอ้ขาตั้งคู่มันเอาออกยากนะครับก็เลย นอนดึกกันนะครับผมโอเคโปรดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากครับบ๊ายบายขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้ชมกันคลิปต่อไปว่าเราจะได้กี่จีกัน